สิ่งที่ชอบมากๆนะครับก็คือคำพูดของพี่ฮิมที่ว่าเป็นตลาดทุนสีขาวเนาะแต่วันนี้มีไอเดียในการที่เราจะทำธุรกิจให้มันเป็นสีขาวให้มัน sustainable นะครับประสบความสำเร็จแบบมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งเป็นอะไรที่ว้าวมากๆ
เป็นคอร์สที่ให้ยิงคำถามเยอะมาก แล้วก็เป็นการอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นจนเข้าใจพูดเกี่ยวกับ FA หรือ Underwriter หรืออะไรอย่างคือเขามี business ที่ดีตรงตลาดสีขาวเนี่ยครับเป็นบทเรียนที่ยั่งยืนครับแนะนำครับแนะนำ
สิ่งที่ชอบมากๆนะครับก็คือคำพูดของพี่ฮิมที่ว่าเป็นตลาดทุนสีขาวเนาะแต่วันนี้มีไอเดียในการที่เราจะทำธุรกิจให้มันเป็นสีขาวให้มัน sustainable นะครับประสบความสำเร็จแบบมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งเป็นอะไรที่ว้าวมากๆ ส่วนเรื่องของเนื้อหาเทคนิคเนี่ยเหมือนเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงเนาะซึ่งมันมีมูลค่ามากกว่าค่าคอร์สที่มาเรียนมากๆเลย แล้วมันไม่ใช่โอกาสที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ในพื้นที่ทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นคอร์สนี้คุ้มมากๆครับ
ก็รู้สึกว่าได้ความรู้เยอะมากเลยจากพี่ฮิมนะครับ ก็ได้เรียนรู้เรื่องการที่เราเตรียมตัวธุรกิจเราเนี่ยในการเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ ตั้งแต่เราควรจัดการบริษัทภายในเรายังไง เพื่อที่จะเตรียมตัวในการเข้าตลาดนะครับ แล้วก็ดูเรื่องปาร์ตี้ต่างๆ ที่เราต้อง work ด้วยนะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็รู้สึกหนุนใจมากที่ได้ฟังประสบการณ์ที่พี่ฮิมแล้วก็พี่นิกแชร์ให้ฟังด้วยนะครับ เรื่องตลาดทุนแล้วก็เรื่องการลงทุนนะครับ ก็อยากจะส่งต่อแล้วก็ขอหนุนใจทุกๆคนนะครับ ว่าเรื่องการลงทุนเนี่ยก็เป็นอะไรที่ไม่ง่ายนะครับ แต่ว่าสมมุติถ้าเราเลือกที่จะดำเนินหรือว่าลงทุนเนี่ยที่ถูกต้องนะครับผมว่าอันนี้ก็จะช่วยเรามากๆเลยนะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
ชอบตรงที่แกจะเน้นเรื่องการ IPO ในรูปแบบของสายขาวให้มันยั่งยืนอยู่ได้ยาวๆครับผมก็เลยชอบตรงนี้ครับ
ชอบตรงที่ว่าเป็นคอร์สที่ให้ยิงคำถามเยอะมาก แล้วก็เป็นการอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นจนเข้าใจพูดเกี่ยวกับ FA หรือ Underwriter หรืออะไรอย่างคือเขามี business ที่ดีตรงตลาดสีขาวเนี่ยครับเป็นบทเรียนที่ยั่งยืนครับแนะนำครับแนะนำ